สวัสดีครับ นี่พบกับผัดมักกะโรนีไก่ <coughs> ตราอีซี่ช้อยส์ ซอสทำมาจากมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศก็น่าจะมาจากมะเขือเทศนะครับ นี่มีรูปมะเขือเทศชัดเจน โอ้ ด้านนอกก็เห็นน่ากินนะ พลังงานเท่าไหร่ 410 กิโลแคลอรี่นะครับ โซเดียม 880 โอเค ส่วนประกอบเป็นยังไงบ้าง ซอสผัดมักกะโรนี 41% เส้นมักกะโรนี 40% มีเนื้อไก่ 10% มีไส้กรอกไก่ด้วยนะ 5% มีผัก ผักนี่ข้าวโพด ถั่วลันเตา แครอท โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ปิ๊ง โอ้โห หอมกลิ่นมะเขือเทศเลยนะ ไส้กรอกกี่ชิ้นนับดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นนะครับ เท่าที่เห็นนะ ไก่อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้น มีไข่ด้วย นี่มีไข่ นี่ถั่วลันเตานะ ชิมถั่วลันเตาก่อน เดี๋ยวมีข้าวโพดหน่อย หาข้าวโพดเจอแล้ว นี่ ข้าวโพด เดี๋ยวมาชิมตัวมักกะโรนีกัน <coughs> หอมกลิ่นมะเขือเทศนะ หนึบหนึบ หนึบหนึบกำลังดีนะ กินไส้กรอกด้วยไส้กรอก กรอบกรึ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 บ ได้ ไก่ ไก่ รสชาติเป็นไงไก่ โอเค ไก่นุ่มนะ โอเค ขอไปกินก่อนนะครับ